สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจกันนะครับ วันที่ 19 มกราคม 2564 วันนี้ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีหมายเลขดำออ่าง 3065/2562 ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ 4 เป็นโจทยื่นฟ้องนางอัญชันปรีเลิศอดีตข้าราชการกรมสรรพากรเป็นจำเลย ในความผิดฐานหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2550 มาตรา 14 อัยการโจทก์เนี่ยระบุฟ้องความผิดจำเลยสรุปว่าวันที่ 12 พฤศจิกายน 2557 ถึง 24 มกราคม 2558 จำเลยได้กระทำผิด กฎหมายหลายบทหลายกรรมต่างกันการใช้นามแฝง อัญชนาสิริหรือว่าแล้วก็อันอันและ พีทปราเคอรี่นะฮะ ส่งข้อความเสียงของผู้ใช้นามแฝงว่าบรรพตผ่าน YouTube เนี่ยนะครับที่ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ซึ่งมีเนื้อหาดูหมิ่นใส่ความหมิ่นประมาทและแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์หลายหนหลายครั้งด้วยกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปติดตามจับกุมได้พร้อมกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ใช้กระทำผิดหลายรายการยึดเป็นของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี เหตุเกิดที่แขวงบางพรมเขตตลิ่งชันแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครและที่อื่นเกี่ยวพันกันจำเลยก็ให้การรับสารภาพนะครับ ก่อนที่จะขึ้นฟังการพิจารณานางอัญชันก็เปิดเผยนะครับว่าเดินทางมารับฟังคำตัดสินของศาลซึ่งที่ผ่านมาใน ศาลทหารตนปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาเพราะโทษของศาลทหารหนักและรุนแรงเกินไปจึงขอสู้คดีก่อนแต่เมื่อโอนย้ายคดีมาที่ศาลอาญาตนก็รับสารภาพเพื่อขอให้ศาลเห็นใจและเมตตาเพราะตนเป็นเพียงแค่คนแชร์ไม่ได้เป็นคนโพสต์และไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆนางอัญชันก็บอกว่าโดยระหว่างการสอบสวนของ DSI ตนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทำให้ถูกดำเนินคดีทั้งหมด 29 กรรมแต่คนโพสต์โดนแค่กระทงเดียวที่ผ่านมาตนก็ได้รับโทษจำคุกเกือบ 4 ปีแล้วตั้งแต่ 30 มกราคม 2558 จนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2561 หวังว่าศาลนั้นจะเมตตา นางอัญชันก็บอกว่าตอนนั้นตนเห็นมีการแชร์กันอย่างแพร่หลายจึงไม่คิดว่าจะเป็นความผิดเพราะมั่นใจในตัวเองและไม่คิดให้รอบคอบทำให้ต้องเสียงานที่ทำมา 40 ปีทั้งนี้เนี่ยตนก็เคยเป็นคนรับราชการระดับ C8 ที่กรมสรรพากรและต้องรอคำตัดสินเพื่อนำไปส่งที่กรมเพื่อรอการสอบสวนวินัยตนอีกก็หวังว่าทางกรมจะเห็นใจและก็ไม่ไล่ตนออกนะครับ ปรากฏว่าศาลพิพากษานะครับจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2551 มาตรา 14 วงเล็บ 1 วงเล็บ 3 วงเล็บ 5 การกระทำของจำเลยเป็นความผิดหลายกรรม ต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 ฐานดูหมิ่นหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์พระราชินีหรือรัชทายาท กับฐานนำเข้าข้อมูลคอมพิวเตอร์เนี่ยซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จและเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรเผยแพร่ส่งต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จและเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรเป็นการกระทำอันเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 นะครับ ก็มีการลงโทษจำคุกกระทงละ 3 ปีรวม 29 กระทงจำคุก 87 ปีจำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 ลดโทษให้กระทงละกึ่งหนึ่งคงจำคุกกระทงละ 1 ปี 6 เดือนรวม 29 กระทงปรากฏว่าเธอก็ถูกจำคุกทั้งสิ้น 29 ปีกับอีก 174 เดือนแล้วก็ริบของกลางทั้งหมดด้วยนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของผู้ที่แชร์ข้อมูลผู้ที่กระทำความผิดนะครับโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ว่าเป็นการดูหมิ่นนะครับ ดูหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ก็โดนเข้าคุกไปอีกคนหนึ่งครับ